ชีวิตในวันหนึ่งวันหนึ่ง ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ประเดี๋ยวก็วันประเดี๋ยวก็คืน ได้บายหน้าไปสู่ความเสื่อมสลาย จากเด็ก สู่วัยรุ่น จากวัยรุ่นก็สู่วัยกลางคน จากกลางคนก็เข้าสู่วัยชรา ร่างกายของเราก็เข้าใกล้ความเสื่อม ความตายไปเรื่อยๆบุคคลผู้มีปัญญา ควรสอนตัวเองอยู่เสมอว่า ช่วงเวลาชีวิตนั้นน่ะสั้นนัก เราไม่ควรเป็นผู้ประมาท พึงเร่งทำความดี เพราะใครเล่าจะรู้ว่า ความตายจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ หรือในวันนี้ ดังนั้น ให้มันประพฤติปฏิบัติธรรมทุกๆวัน เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ จิตใจให้แน่วแน่ ที่จะมุ่งแสวงหาที่สุดของชีวิต คืออายตนะนิพพาน เหมือนกับพระอริยเจ้าทั้งหลาย มีวาระแห่งภาษิต ที่ปรากฏอยู่ ในสปริวาราสนเถราประธานที่6ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าปัทมุตระ ผู้เป็นอัครนายกของโลก ผู้ซื่อตรง มีพระหฤทัยมั่นคง ประทับนั่งบนอาสนะนั้น ทรงประกาศอานิสงส์บิณฑบาตว่า พืชแม้จะน้อย ที่ชาวนาปลูกลงในนาที่ดี มหาเมฆ ยังสายฝนให้ตกเสมอ ผลย่อมยังชาวนาให้ยินดีฉันใด บิณฑบาตนี้ ท่านปลูกลงในนาดี ผลจะยังท่านให้ยินดีในภพที่เกิด ฉันนั้น การทำบุญให้ทาน เป็นสิ่งที่เราชาวพุทธทั้งหลาย ทำได้อย่างง่ายๆและก็คุ้นเคยกันมายาวนาน ในตอนเช้าๆของทุกๆวัน เราก็จะมาใส่บาตร โดยจะเตรียมข้าวปลาอาหาร ที่ละเอียดประณีต ด้วยความเบิกบานใจ น้อมถวายแด่พระสงฆ์ผู้ทรงศีล ที่ออกเดินบิณฑบาตยามเช้า อันเป็นสมณกิจ โปรดญาติโยม เป็นภาพที่คุ้นตาของชาวพุทธ การสร้างบุญอย่างนี้ เรียกว่าการถวายบิณฑบาต หลวงพ่อขอขยายความอีกสักเล็กน้อย คำว่าบิณฑบาตนี้นะจ๊ะ แปลตามศัพท์ก็แปลว่าการตกลงไปของก้อนข้าว หมายถึงกริยาการที่ทานบดีทั้งหลาย น้อมถวายอาหารหวานคาวลงไปในบาตร และพระคุณเจ้าทั้งหลายก็น้อมตัวลง รับทานนั้น การถวายบิณฑบาต เป็นทางมาแห่งมหากุศล เป็นประเพณีที่ ชาวไทย ชาวพุทธทั้งหลาย ปฏิบัติกันมายาวนาน นับตั้งแต่บังเกิดมีพระพุทธศาสนา เกิดขึ้นมาในโลก ข้อความแห่งพระคาถา ในเบื้องต้น ที่หลวงพ่อได้กล่าวไปนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่า ปัทุมุตตระ ท่านได้ตรัสเอาไว้เมื่อครั้งอดีตกาล โดยได้ตรัสถึงอานิสงส์ใหญ่ แห่งการตักบาตร หากผู้ใดได้สั่งสมบุญอย่างนี้ บารมีก็ย่อมจะเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน เป็นการยืนยันว่าการถวายบิณฑบาต ที่ทำถูกเนื้อนาบุญเลิศ ย่อมมีอานิสงส์มากมายมหาศาล ผลแห่งความดีงามที่บังเกิดขึ้น ก็จะเป็นมหาสมบัติ ติดตามตัวไปในภพเบื้องหน้า และภพต่อๆไป นับภพ นับชาติไม่ถ้วน ในวันนี้หลวงพ่อจะนำประวัติการสร้างบารมีของพระอริยเจ้าในกาลก่อน ที่ท่านได้เสวยผลแห่งบุญ ที่เกิดจากการถวายบิณฑบาต มาเล่าให้ลูกๆทั้งหลาย ได้รับทราบ พระเถระเจ้าองค์นี้น่ะ มีนามว่า พระสัปปริวาราสนเถระ ซึ่งท่านได้เกิดมาตรงกับยุคสมัยของพระผู้มีพระภาค ปทุมุตตระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ในยุคของพระองค์ท่าน เหล่าพระสาวกพุทธบริษัท อุบาสก อุบาสิกา จะถวายบิณฑบาตกันเป็นวัตร ต่างคนก็ต่างขวนขวายเอาบุญกันอย่างเต็มที่ พระเถระรูปนี้ ในอดีต ท่านเคยบำเพ็ญบุญกุศลเอาไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ สั่งสมบุญทั้งหลายอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพาน ในภพนั้นๆ จนมาถึงในสมัย ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ ท่านก็ได้มาบังเกิดในตระกูลที่มีชื่อเสียงมากทีเดียว เป็นตระกูลที่สมบูรณ์ด้วย ทรัพย์สมบัติ ที่คนร่ำรวยทั้งหลายจะพึงมี ท่านอยู่ในท่ามกลางครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งล้วนแต่เป็นสัมมาทิฏฐิ เพราะหมู่ญาติ หลังจากที่รับทราบว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ทุกๆคนก็จะหาโอกาส ไปฟังธรรมจากสำนัก ของพระบรมศาสดาอยู่เนืองนิด เด็กทารกผู้มีบุญเก่ามาดีนี้ พอเจริญวัยแล้ว ก็มีโอกาสตามหมู่ญาติ ไปฟังพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดา ที่ละเอียด ลึกซึ้ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกรรมและผลกรรม จึงทำให้คิดว่า เรานับเป็นผู้ที่มีความโชคดีอย่างมาก ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสรู้แจ้ง เห็นจริงในชีวิต ได้รู้ว่าการเกิดมาครั้งนี้น่ะมีความหมายมาก ถ้าหากเราได้สร้างบารมี ได้สั่งสมบุญ โดยไม่ประมาทในชีวิต เมื่อคิดได้อย่างนี้ ก็ทำให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใส ขึ้นมาอย่างท่วมท้น ไม่คลอนแคลนในพระรัตนตรัยเลย มีความเชื่อมั่น ในผลแห่งการทำความดี คิดว่า พระบรมศาสดาและพระสาวก ออกบิณฑบาต แสวงหาภัตตาหารกันทุกๆวัน ควรที่เราจะถวายทาน คือถวายบิณฑบาตทุกวัน เอาบุญใหญ่กับพระบรมศาสดา และเหล่าพระสาวก พอคิดอย่างนี้ ก็ได้ตระเตรียมภัตตาหาร ที่ละเอียดประณีต มีข้าวปลาอาหารมากมาย ที่ควรแก่สมณะบริโภค โดยตั้งใจจะถวายบิณฑบาต แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยโภชนะ มีรสเลิศต่างๆ แล้วก็ยังตระเตรียมดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม เพื่อนำไปประดับอาสนะ ที่นั่งสำหรับฉัน พอตระเตรียมบิณฑบาตเรียบร้อยแล้ว ก็อาราธนาพระบรมศาสดา พร้อมกับพระสาวกทั้งหลาย มารับบิณฑบาต หลังจากถวายทานอันประณีตนั้นแล้ว ก็บังเกิดมหาปิติ ที่ไม่มีประมาณ ได้รำพึงว่า ในวันนี้ นับเป็นวันที่ดีที่สุดของเรา ที่ได้สร้างบุญกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ในขณะที่กำลังรำพึ